สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ วันนี้มาเช็คราคา Ram DDR3 แล้วก็ DDR4 ความจุ แปด กิกะไบต์ คุ้มราคาน่าใช้สบายกระเป๋า ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ณเวลานี้ครับ โดยเฉพาะการมาของ ซี พี ยู Intel Gen หก หรือว่า Skylake เนี่ย ถือเป็นการเข้าสู่การใช้งาน Ram DDR4 อย่างจริงจัง บนแพลตฟอร์มของ Intel แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ ยังไม่รวมถึง เอ เอ็ม ดี ที่วางแผนจะใช้ DDR4 ร่วมกับ ซี พี ยู รุ่นใหม่อีกต่างหากครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่ครับว่าจะอัปเกรดรอเปลี่ยนแพลตฟอร์มใหม่หรือว่าจะใช้เครื่องเดิมต่อ ก็ต้องคำนวณให้ดีครับ เพราะเมื่อถึงเวลาหนึ่งตลาดก็จะมีการปรับในเรื่องของราคาการผลิต ซึ่งช่วงปลายปีนี้เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีในการอัปเกรดหรือซื้อแรมให้มาเพิ่มในเครื่องให้มากขึ้น วันนี้ NotebookSPEC ที วี จึงขอแนะนำแรมน่าใช้ราคาประหยัดในท้องตลาดมาให้ได้ดูกันครับ โดยเริ่มกันที่ DDR3 กันก่อน เคาะราคาเบาๆ เริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับ DDR3 หนึ่งพันหกร้อย ที่ความจุ แปด กิกะไบต์ และไปแตะอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับ DDR3 สองพันสี่ร้อย ซึ่งอยู่ในระดับที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ด้วยความเร็วที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและการเล่นเกม ต่อมาก็ไปดูกันที่ DDR4 ครับ ต้องเรียกว่าเป็นแรมที่มาพร้อมกับแพลตฟอร์มใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงของ Intel Gen หก Skylake ซึ่งก่อนหน้านี้เรียกว่าราคาแพงแบบสุดขั้วครับ จนถึงเวลานี้ผ่านมา หนึ่ง ปีราคาหล่นลงมาจนจับต้องได้ ทำให้การจัดสเปคคอมในแพลตฟอร์มใหม่ดูน่าสนใจมากขึ้น โดย DDR4 สองหนึ่งสามสาม แปด กิกะไบต์ กับราคาไม่ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับ โดยบอกได้เลยว่าทีมงานจะเน้นที่ราคาประหยัดเป็นหลักครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการความเร็วเพิ่มขึ้นก็คงต้องเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย ยังไงสามารถเข้าไปดูรายละเอียดราคาของแต่ละตัวได้ที่บทความของเราเลยครับ notebookspec ดอท คอม อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube กันด้วย สวัสดีครับ